รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ข้างนอกมีอะไรจะไม่มีใครรู้ หากว่าเธอ ไม่เดินออกไป แค่สะพายกระเป๋ามองดาวและดอกไม้ ตามหัวใจ ว่าฉันจะไปชายเดียว
ฉันฉายเดี่ยวคนเดียว ฉันไม่มีเพื่อนเที่ยว จะไปไหนฉันไปคนเดียว ตอนนี้ฉันมาปูซานอะไรนะครับ อีก2 วันเหรอเลื่อนเหรอพี่ แล้วผมจะเที่ยวไหนอะอยู่ไงอะ ไอเรื่องตั๋วรู้ครับแต่ว่า จริงเหรออยู่ให้อยู่ปูซาน2 วันผมไม่รู้ที่ไปเลยนะ ให้ผมเที่ยวคนเดียว2 วัน ปูซานเนี่ยนะไม่รู้เรื่องเลยพูดก็ไม่ได้เอาจริงเหรอ ฉายเดี่ยว2 วัน โอเคพี่ทำอะไรไม่ได้แล้วนี่ แต่ว่ายัง confirm ใช่ไหมครับไม่มีเลื่อนอีกเนอะ โอเคครับ2 วันปูซาน ได้ ลองดูก็ได้ เธอจะไปกินข้าวกับเขาเมื่อไหร่ ก็ไม่มีใครว่าอะไรเธอจะไปทำอะไรท่าไหนยังไง ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรแต่เธอได้โปรดจงฟังเอาไว้ ว่าเวลามันจะไม่คอยใคร โอ้หนุ่มสาวโอ้หนุ่มสาวอีกไม่นานเธอจะหัวงอกขาวโอ้หนุ่มสาวเราจะเกิดแค่ครั้งเดียวแล้วเราจะตายแค่ครั้งเดียวโอ้หนุ่มสาวโอ้หนุ่มสาวจะไม่มีใครรักจะยาวเหมือนที่กล่าวโอ้หนุ่มสาวหากใครทำเธอน้ำตาตกในได้โปรดจงทิ้งเขาไป อย่าให้เขาทำเธอเสียใจ เฮ้ย
เอาละ บันทึกการเดินทางฉายเดี่ยวที่ปูซานค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปูซาน
ผมก็มา ปูซานครั้งแรกในชีวิตนะฮะ
พอลง รถไฟปุ๊บ เราก็ตัดสินใจไปที่แรกก็คือไปตลาดปลาจาเข้าจิ
เขาบอกว่าตลาดปลาเนี่ยมันดังถามคนมาก็ไปดูตลาดปลาก็มีแต่ ไม่ค่อยมีอะไรมากครับมีแต่ปลาตายนะ
เฮ้ยมันเป็นเมือกเมือกด้วยอ่ะ นิ่ง เคบุ โอ้ยมันเหี่ยวอ่ะ
ป่าอะไรวะเนี่ย
I'm alone, alone, I'm alone in Busan. 어떡해 มีแต่ปลาไหล I'm alone, alone, alone in Busan. Oppa, where are you? Where are you? ระหว่างที่กำลังหลั่นล้าดูปลาไหลก็มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ มาทักเป็นภาษาเกาหลี เราก็อื้อ
안녕하세요
สวัสดีค่ะ
ฮะ สวัสดีครับ
<laughs> เป้อารักษ์อ่ะ มาทำอะไรที่ตลาดปลา พี่เป้เลยคะ
อ๋อคนไทยเหรอครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ คนไทย
สวัสดีค่ะ
ค่ะอ๋อ
ทำอะไรอ่ะ
มาเที่ยวค่ะ พี่เป้มาเที่ยวเหรอคะ
อ๋อมาทำงานจะโดนทิ้งครับผมก็ตอนนี้อยู่คนเดียวฮะ
อ๋อ เออดี เขาว่าต้องกินปลาไหลนะพี่
อ๋อเหรอ
ไอ้ยอง
อ่า
อันยอง อันนี้
ไม่รู้
ไม่รู้
มุลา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 
อังกฤษ มูลามูลา งั้น อย่าลืมกินปลานะพี่
เออได้เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนเออโอเค
ฉลาดฉลาด บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เที่ยวให้หนูค่ะ
อันยอง
อันยอง
แค่ฉันเดินไป บนโลกใบใหญ่ ที่หมุนตามแรงของใจแค่ฉันเดินไปด้วยความมั่นใจ ว่าฉันจะไปใช้เดียว